เรียกว่ายังคงเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ forex 3D ที่มีคนดังและคนในวงการบันเทิงเกี่ยวข้องกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งในจำนวนนี้ก็มีชื่อของพิ้งกี้ สาวิกา หรือสาวิกาชัยเดชรวมทั้งแม่อ้อยสรินยาชัยเดชคุณแม่ของนางเอกสาวพิ้งกี้ สาวิกาตกเป็นจำเลยที่ 2โดยคำฟ้องระบุพฤติการว่าจำเลยกับพวกรวม 19 คน มีเจตนาทุจริตหลอกลวง โดยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จผ่านระบบเว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน Facebook ในชื่อบัญชีอภิรักษ์รวมถึง forex 3d โดยอ้างว่าจะนำเงินไปซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราสกุลต่างๆ forex และเสนอผลตอบแทนในอัตรา60-80% ของผลกำไรที่ได้ จากการนำไปลงทุนเทรดค่าเงินและประกันเงินต้นที่ร่วมลงทุน100% ประกอบกับจำเลยทั้ง 19 คนได้อาศัยโอกาสจากการมีชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของจำเลยทั้ง 19 คน ที่เป็นทั้งดารานักแสดง นักร้อง บุคคลในวงการบันเทิง บุคคลในวงการชั้นสูงหรือไฮโซ รวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงในประเทศ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับจำเลยทั้ง 19 ในลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำและโดยการหลอกลวงดังกล่าวแชร์ลูกโซ่ forex 3D ทำให้ประชาชนผู้เสียหายหลงเชื่อถูกหลอกลวง โดยได้ไปทรัพย์สินซึ่งเป็นเงินรวมผู้เสียหายจำนวน 9,824 คน และมีการกู้ยืมเงินรวมกันมีความเสียหาย 2,489,820,321.52 บาท ส่งผลให้ต้องคุมตัวพิงกี้ สาวิกาและแม่อ้อยสรินยาชัยเดชไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวยกคำร้องก่อนคุมตัวส่งเข้าทัณฑสถานหญิงกลางทันที และล่าสุดที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลได้มีการนัดพร้อมเพื่อตรวจพยานหลักฐานและสอบคำให้การจำเลยคดีฉ้อโกง forex 3D หมายเลขดำออ่าง 2047/2565 ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ 4 เป็นโจทก์ฟ้องพิงกี้นางสาวสาวิกาชัยเดชนักแสดงชื่อดังและนางสริญญาชัยเดชมารดาและนายกิติเชษฐ์หรือสลายุทธชัยเดชพี่ชายกับพวกรวม 19 คนเป็นจำเลยที่ 1-19 กรณีฉ้อโกงประชาชนคดีแชร์ forex 3D ซึ่งที่บริเวณศาลอาญาก็เต็มไปด้วยสื่อมวลชนที่ต่างรอไปทำข่าวแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาก็ตามซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรจะติดตามมารายงานให้ทราบกัน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ